รัดกันมันจะรัดกันจะรัดกัน เอาเลยเว้ยรัดกันโชว์เว้ย <laughs>
มันติดกระดองมันเนาะ
มันทับกันหรือเปล่าครับ มันเข็นรถครับเข็นรถ
นั่นแหละมันก็
เก่งเก่งหมดแล้วมา เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย นี่ <laughs> สุดยอดครับ ช่วยสาวช่วยเองครับหิวครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่ร่างกามอง
ขยอขยแย
เลี้ยง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่อะไรนะ
สัตว์ครับ
ฮะสวนสัตว์ไหน
สัตว์ให้อาหารจุลศิลป์
นี่สวนสัตว์โคราชใช่ไหมครับใช่ไหมครับกระจัง พร้อมยัง
เอาแล้วครับ
ไปเลยครับทีมงาน
ทีมงานพรานหม่อง คะยอคะแย
ครับมาสวนสัตว์
สัตว์ให้อาหารจุล
กระจังจับเสื้อแม่
ไป
มันจะกัดไหม
อ้าวตอนนี้ก็ถึงอะไรนะเห็นช้างนะ ช้างอะไรช้างน้อยช้างจริงช้างปลอม
ช้างปลอม
ขี่ช้างไหมขี่ช้างไหม <laughs> ไปต่อเร็ว
หางกระเบื้อง
นี่ก็ทางเข้านะครับ ทางเข้าสวนสัตว์นะครับ ไป พร้อมยังพร้อมยังเด็กๆมา คนเยอะแยะครับ
มาด้วยดี
เดี๋ยวพ่อขึ้น
ท่องเที่ยวค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆเป็นไงครับ
เข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ
โบ ตื่นเต้นไหม
สวนสัตว์นครราชสีมานะคะก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ
โบตื่นเต้นไหม โอเค
2500นะคะ ไว้เปลี่ยนขบวนรถคันถัดไปทางด้านในด้วยนะคะ ลงได้ทุกจุดจอดนะคะ แล้วก็ขึ้นรถได้ทุกขบวนค่ะ เพียงแค่แสดงบัตรแสดงตั๋วรถพ่วงนะคะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วตอนนี้ถึงอะไรเนี่ย
ถึงอันนี้เต่า
ฮะ อะไรนะโบ ไปดูดีกว่าเข้าไปดูดีกว่าไป
ไปดูเต่าลูกไปวันนี้จะมีเต่ามาแล้ว
โอ้เต่าครับ เต่าไม่ทำงานเลยครับไม่ออกมาทำงานโชว์ตัวเลยครับ เออนู่นไปดูใกล้ๆนู่นไป มันนอนหลับ
มันนี่ตรงนี้ชัดตรงนี้ชัดตรงนู้นมันบังเออนู้นไปเดินมาทางนี้มา
ไป
ไปเดินค่ะ
โอ้ดูนะเดินอยู่นะเห็นไหม
โบทำไมต้องฟัง
นี่เห็นไหมเรียกดิ
เต่าเต่าเต่า
นี่ฮะ โอ้นี่ขี้เต่านะครับเลย
เหมือนขี้วัวมากกว่า
ขี้เต่า เดินมาให้ดูตัวหน่อยครับเดินมาให้ดูตัวหน่อยพรานหม่องน้อยพรานหม่องมาดูแล้ว พรานหม่องมาเที่ยวชมแล้วครับ นู่นมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว เอาครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่อะไรนะ สัตว์เลื้อยคลานครับจะเข้าไปดูพรานหม่องจะเข้าไปดูสัตว์เลื้อยคลานแล้วครับเฮ้ยโบเข้าไปดูสัตว์เลื้อยคลานแล้วพร้อมยัง พร้อมไหมเฮ้ยนี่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  <laughs> กระจังหลักพร้อมยังเต้นดิ <laughs> อะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไร
อันนี้เต่ามือดำมาอยู่
เต่าหายากเนี่ยหาตัวไหน
เต่าหายากอยู่นั่นไง
เต่า
โอ้เต่าหายากครับเกือบไม่เห็นตัว
ข้างก้อนหินอ่ะ ที่นี่มีที่เดียวนะ เต่าอะไร
ไหนกระจังตัว
ดูนี่เต่าอะไรวะ ทำไมหนังมันไม่ตรงเลยมีตาด้วย
ไหนอุ้ยหัวโขกไอ้โบ
น่ะ
เต่านอนหลับอันนี้เต่านอนหลับครับเต่านอน
มันนอนมันนอน
น่ะเต่านะ
หลับ
เต่านี้นอนอ่ะ
เต่านอนหลับ
เต่านอนหลับ
อาจารย์ไม่รู้เต่าหัวเหลือง
อันนี้เต่าอะไรเต่าหัวเหลืองไง
เต่าหัวเหลือง
เห็นเลยบ๊ายบายเรียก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 เต่าหัวเหลือง
เต่าหัวเหลือง
สบายดีไหม
สบายดีไหม เพื่อนใหม่
เทอร์โบ เทอร์โบมาหาแล้วนะ
เพื่อนใหม่แล้วบ้า หายไปไหนเฮ้ยเพื่อนใหม่สบายดีไหม
เออ
แม่อูนี่เต่าเองนี่หายไปไหน
ฮะ
น่ะเต่าอันนี้มันหายไปไหน
หายากเต่าหายากหายแล้วมันออกทางหลังหรือเปล่า นู่นไงมันอยู่บนนี้ไง นี่
ไหน
นู่นไงนี่กระจัง
ไหนเดี๋ยวเราต้องไปดู
นู่นอยู่บนหินนู่นน่ะ
อาจารย์ไปไหม
อ้าวเหรอ
โอเคไหม เรียกสิเรียกสิ
อ๋อนะ
เฮ้ยเต่ากิดกัดหัวโบแล้วเฮ้ยเกือบโดนกัดหัวเลยไหมล่ะ
เต่าว่ายน้ำ
ฮะ
เต่าอะไรอ่ะ
เต่าว่ายน้ำค่ะ
อันนี้ตะภาพ
เต่าว่ายน้ำ
ตะภาพพันธุ์
เฮ้ยเต่าเป็นทีมอะไร
อินเดีย มาดูหรือเปล่า
ทำไมมันนิ่งจังวะ
มันหลับมาไหม
หลอกทำท่าหลอกมาดิ
เฮ้ยตามันขยับนะ
เหรอคะ
เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยอาจารย์ดูตัวนี้มัน
อ่ะ เออตัวนี้
ตัวนี้มันกินนะ
โอ้โหกินอาหารครับ
กินอะไรอาจารย์เห็นไหมนี่เต่าเวลามันกินรู้มันกินลูกเนี่ย
กินลำบากมาก เฮ้ยตัวนี้ตัวปลอมหรือว่าตัวจริงวะ
อืม
เนี่ย
ตัวจริง
เฮ้ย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 
<laughs> เดี๋ยวจะตื่นเต้นกว่านี้อีกครับมาดูครับ ตอนนี้ก็ดูเต่านะครับ นี่ ลายเต่านู่น
ไหนอะเห็นไหม เห็นไหมตรงนั้นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เหมือนงูเลยเนี่ย
ไปเดินไป
นู่นนู่นหนูเห็นแล้ว
อันนี้เต่าอะไร อาจารย์ อาจารย์นี่เต่าอะไรคะ โอ้โห เรียกมาสิเรียกมาสิเรียกมาสิ เรียกมาสิโบมาแล้วเธอโบมาแล้ว
อย่าเคาะอย่าเคาะ
โบ ไปตอนนี้ก็เข้าโซนงูนะครับโอ้โห
เห็นยังโบเห็นยัง
เห็นยังนู่นนู่น
โบเห็นยังไอโบตาเซอร์ตลอดเลย
โอ้โห
นู่นโบ
เห็นยัง
ดูหัวอย่าใกล้อย่าไปใกล้กระจกมากนะเดี๋ยวมันกระโดดชนกระจกแตกเลยนะ งูเห่ากัดได้นะ งูเห่าหม้อ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันออกมาข้างนอกหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ งูบราซิล
มันออกมาข้างนอกเปล่าวะเฮ้ยอย่าไปยืนใกล้มันออกมาข้างนอกนะ
อ๋อนี่มันอยู่ในนี้โบเห็น
ไอ้โบเห็นแล้ว
มันตัวเดียวเขาไม่เห็น
ตาออกมาแล้วเห็นไหม นี่ตัวหนึ่ง
งูหางมะพร้าว มาเร็ว
นี่เลื่อยมาแล้วเลื่อยมาแล้วกระจังนี่
จังดูกระจัง
เลื่อยมาแล้วไอ้โบ งูเห่าหม้องูเห่าหม้อเฮ้ยมาหาแล้วไอ้โบ โบมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้โบมันเฮ้ย
มาหาแกแล้ว
มันไอ้โบอยู่ยืนใกล้เลยกระโดดออกจาก นู่นน่ะนู่นน่ะ
อะไรกินหรือเปล่า
มันจะมาหาโบเนี่ย
ห้ามต่อยพ่อดู กล้องห้ามต่อยมัน
ดูงูเนี่ยมันจะมาหาโบแล้วเนี่ย
ไม่ ห้ามต่อยมันเด็ดขาด กระจกแตก
เนี่ยเห็นตัวไหมเนี่ย เฮ้ยหัวมันอยู่ไหนวะ
หัวมันอยู่ข้างใน
เฮ้ยมันเลื้อยแล้วดู
หัวมันก็อยู่ตรงนี้
ใกล้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีกระจกมันฉกตายเลยเนี่ย
มาดูตรงนี้
มันเป็นคนละหัว
โอ้โห กัดตายทั้งนั้นเลยงูเนี่ย เด็กๆดูแล้วก็
ขอนไม้ ได้ขอนไม้
ห้ามเข้าใกล้นะถ้าเห็น มันต้องวิ่งหนีไกลนะมันกัดตายเลยเนี่ย งูเห่างูเห่าครับ นี่มาดูตัวมันนี่ ว่ามันโดนไม้ทับหรือเปล่าวะ
ตายไหมน่ะ
ไอ้โบยเข้าใกล้นะมันเป่าพิษใส่นะ
ใครมันมีสองตัว
โอ้ยมีสองตัวเลย
เอาไหน โอ้มาอยู่แอบไปนอนข้างบนเลยเว้ยเฮ้ย โอ้อันนี้งูป้องทองมีกระจกมันกัดเลยนั่นน่ะ อย่าไปยืนใกล้งั้นถ้าเจอของจริงเดี๋ยวไปยืนเฮ้ยโอ้ยนี่งูเหลือมอุ้มมาดูดิอุ้มมาดูดิตัวข้างบนน่ะ
ทีละคนทีละคน
<laughs>
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีค่ะ มา
เอออุ้มกระจัง
มานี่มาค่ะ
อุ้มใกล้ๆเลยเอาหน้าใกล้ๆเลย ไป อันนี้ตัวอะไรนะ
อันนี้จิ้งเหลน จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้า
จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้านะครับ
มาลูกกระจังเทอร์โบกระจังจับมือน้อง
แล้วกระจังที่ตัวงูอะไรนะ งูอนาคอนด้าตาเขียวเอออนาคอนด้าเขียวโอ้โหตัวใหญ่ครับ
อันนั้นแม่อันนั้นลูก
โอ้โห
ไป โบครับโบ
เดี๋ยวนะ ดู
โบมาดูก่อน
เดี๋ยวนะ
ก่อนมาทาง
เออ ไอ้โบ ไอ้โบ
อย่าเสียงดังแกล้งลูก ไหนลูกเห็นไหม เหรอ
อนาคอนด้าเขียว เออ นี่รู้จักด้วยอะไรนะตัวอะไรนะ ตกใจไหม รักกันมันจะรักกันมันจะรักกัน เอาเลยเว้ยรักกันโชว์เว้ย รักกันเอา
โบเห็นไหม ครับ
แต่งูมันสู้กันแล้ว เอาครับสวนสัตว์โคราชครับโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับ
อ๋อข้างล่างมีตัวนึงเห็นไหมลูกในโคนไม้อะค่ะใช่
นี่ สวนสัตว์โคราชครับ
สามตัว
อ๋อ นี่ งูสิงหางลายยืนดู เดี๋ยวดูงูมันสู้กันก่อนครับ
แป๊บนึง
โอ้ขาก็
มาไกลๆลูกมาไกลๆเดี๋ยวมันจิกหน้า เอาตายระวัง
โน่น มันทำอะไรวะเนี่ยยกหัวไปหัว เออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เดี๋ยวดู มาเลยมาเลย ตัวยาวเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้ว อ้าวเทอร์โบ ไปต่อไปดูต่อเร็วไป นี่งูหลามครับงูหลาม
หนูเห็นไหม
แอบครับรำคาญคนครับเลยแอบ ไปเดินไปดูต่อเร็ว โอ้ โหขึ้นต้นไม้โชว์เลยครับขึ้นต้นไม้โชว์ครับโอ้โห
มีสองตัว มันมีสองตัว ตัวใหญ่ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นอนอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเห็นไหมคะ
โอ้
ข้างบนตัวใหญ่กว่า
โอ้ครับขึ้นต้นไม้โชว์เลยครับขึ้นต้นไม้โชว์ครับโอ้โห
แม่งูอะไรอ่ะ
งูหลาม
ทำไมมันตัวใหญ่จังเลย
กินคนได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมมันท้องอ้วนมันกินคนอยู่นั่นน่ะ
กินเทอร์โบจ้า
ไอ้ตัวนี้มันอิ่มเนี่ยตัวนี้มันอิ่มนอนอยู่เนี่ย
มีกดอยู่นะ
ตอนนี้มันอิ่มนอนกิน
ระเบิด
โอ้ยกหัวขึ้นสูงด้วย
แล้วอันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไปต่อไป อันนี้งูเห่าขาว
อยู่ข้างในนู่นค่ะเห็นไหม ค่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่มาก
ไปดูงูเห่าขาวค่ะ อ๋อวันนี้เราก็มาจังหวะสบจังหวะพอดีครับกำลัง
อะไรอ่ะแม่
เต่าสองตัว
featuring กันครับโอ้โหนึกว่าเสียงใครกลตอนแรกเสียงควักควักแคก หาดูยากครับ
เต่าตัวใหญ่มากเลยนะลูก
แม่หนูจะแค่เรา
จระเข้ไม่เห็นครับ
แม่พรุ่งนี้มาดู
โอ้ครับ
ค่ะ
จอแค่แม่
นี่โชว์ด้วยครับมีโชว์เลยครับ แล้วมันทำอะไรเนี่ยอยู่เฉยๆเงี้ย
กระดองมันเนาะ
มันทับกันหรือเปล่าครับ มันเข็นรถครับเข็นรถ
มันกำลังจะขึ้น
เฮ้ย ชมงูครับเดินไปเดินใกล้ๆแม่เร็ว นี่ก็งูครับงูใหญ่ครับ นู่นนะโห
เฮ้ยเราขี่หลังมันได้ไหม
มันจะกัด
ฮะโบจะขี่หลังไหมล่ะพ่อให้ขี่
ดู
มา
มันกินโบได้นะเนี่ยลูก
กินเด็กได้เลยนะเนี่ย ไปต่อครับต่อไปสถานีต่อไปเราไปดูอะไรดี มันลิงไม่ต้องดูหรอกดูหนูเองก็ได้หรอก ดูตัวเองก็ได้ดูหนูก็ดูโบโบดูหนูก็เหมือนดูลิงแหละ
โอ้ย
โอเคไหน ลิง อาจารย์โอ้ดูน่ะนอนอยู่ข้างนอกน่ะจระเข้เห็นไหม นู่นน่ะ ไหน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 
ช่วยด้วย
โอ้โห เฮ้ยโบอย่าไปยืนอย่างนั้นยืนดูไกลไม่ต้องยืดไปขนาดนั้นเดี๋ยวหลุดลงไป การมาดูจระเข้ก็พยายาม จะยืดตัวอะไรออกไปครับ
นู่นไง
ตกลงไปนี่เป็นอาหารจระเข้เลยครับ แดงครับบัวแดง
เฮ้ยอะไรอ่ะแบบแปลกๆอ่ะ
ฟลามิงโก้ครับฟลามิงโก้
ด้านในนะคะ จุดรอรถของเราค่ะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะ ติดกับร้านค้าค่ะแกะบาบารีนะคะ
เป็นไงครับจัง
หรือแกะภูเขาค่ะ แกะบาบารีนะคะ มีกีบเท้าที่แข็งแรงค่ะ
จัง สนุกไหมคะ
สามารถปีนป่ายจากผาได้เก่งนะคะ
เร็ว โอ้ยช้างตูดพัง ส่วนครับช้างครับ ช้างแอฟริกาครับ
มันเคยมาแล้วอ่ะ
นี่ อันนี้นกอะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้อะไรนะ คาโซลี่ โอ้โหครับ ไอ้โบ อาหารยีราฟครับต่อไปเราไปไหนครับทำอะไรครับ
อาหารยีราฟค่ะ
โบเหรอครับ
ให้อาหารยีราฟครับ
ได้อะไรให้ครับ แครอทเหรอไป ลุย เอาตัวไหนตัวไหน เอาเด้อเอาตัวไหนตัวไหน อ้าวท่านผู้ชมครับ พาลูกให้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ใกล้ใกล้ใกล้ เอาเร็วๆใกล้ๆเลย โอ้โหลิ้น นี่ตัวนี้เร็ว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 ตัวนี้ เอาให้ใกล้โบให้ใกล้หยิบให้สิ เออถ้าโบหยิบให้สิครับโบให้โบเอาหยิบให้ มาพ่อถือให้มา หยิบไปหนึ่ง
เขาจำอย่างนี้
ยื่น ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยให้มันทำ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อยากใช้ไม้
นี่
หมดแล้วหมดแล้ว แม่ถือ
ไม่ต้อง
ไม่มีไม้พอแล้วค่ะ
เอาเนี่ยโบให้ใกล้ๆเลย
โยนตรงนี้ลูกไปไกลไปไกล
โอ้ยหยิบไปหยิบไป
เอาใหม่โบให้ใหม่โบอย่าปล่อยเดี๋ยวเขาเสียใจ
เออ
เดี๋ยวยีราฟเสียใจเอากินโบหยิบก่อน
เอาเร็ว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 
เอาหยิบโบหยิบโบหยิบมาใกล้ๆไม่ต้องโยนนะไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน ตอนนี้อ๋อ ตอนนี้มันคอสั้น
เออ
โบไม่กลัว เดี๋ยวพี่กระตังเดี๋ยวพี่กระตัง
เออเก่งเก่งหมดแล้วไป โอเคสนุกไหมครับ นะแล้วเป็นไงครับ
มันอยากจะให้อีกมีไหม
ให้อีกคนละอันเร็วไป ยื่นดีๆนะไม่ต้องแกล้งมันนะ
กระจายจะปล่อยไม้นะ
มาโบเสียบเลย โบครับ ไอโบไม่ให้ข้างบนเหรอ เอามาเอามา ยื่นข้างบน เอาเร็วเร็วเร็ว
ใกล้ๆ นางไปดึงหนีเขา
อ้าวข้างบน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 โบข้างบน หัวหอมครับหอมแดงเอ้ยอย่าแกล้งมันสิโบ
ข้างบนสิ
<laughs> เอา เอาอร่อยไหมครับอร่อยไหมถามด้วย
ข้างบนค่ะ
อร่อยไหมถามด้วยสิ อร่อยไหมคะ ช้าช้าเสียบให้หน่อยสิผม เก่งมากค่ะเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก เร็ว เร็วข้างบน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 เออ ได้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 กินได้กินได้ เก่งไว้ตัวนี้ อ้าว ครับข้างบนครับ เก่งครับไปคืนเขาเร็ว ไปโอเคไหมครับ ทีมงาน โอ้ไป เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย นี่ <laughs> ครับ มาแล้วครับกระจัง กระจัง จัง เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งก็จะมีการให้อาหารสิงโตนะครับ ตอนนี้มันก็นอนหลับอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็ ตื่นมากินอาหารครับ อันนี้มัน โอ้สิงโตขาวเลยครับ ตัวใหญ่ไหมครับมันกินคนได้นะเนี่ยใช่ไหมครับกระจังโบ เห็นไหมเห็นไหม กินเด็กได้ด้วย
กินดิบเลยนะ
เออกินดิบเลยดิ
กินไปทั้ง หัวทั้งตัวเลย
ใช่ไหม
มีบ่อน้ำกระดูกไปด้วยเลย
กระดูกใครกระดูกใคร
กระดูกเรา
<laughs> กระจังล่ะกลัวมันกินไหม แต่ตรงนี้มันมีร่องน้ำไงครับมันข้ามมาไม่ได้เห็นไหมล่ะ ใช่ใช่นู่นมันโชว์หางขยับหางให้ดูด้วยนู่น อันนี้เสือโคร่งใช่ไหม เสือโคร่งนะครับท่านผู้ชม
สีอะไรอ่ะ
มันหิวเด็กกันเดินไปเดินมามันเดินจนผอมหมดแล้วเห็นไหมล่ะ โอ้ทำไมเสือน่าสงสารเนาะผอมชิบหายเลย
กระโดดมา
ใช่เลยมันอยากเห็นเด็กคือมันอยากมาหากินเด็กกระจังไปไหนล่ะ เออมันยืน นี่นะเดี๋ยวเขาให้อาหารไปยืนเลยโบ ไปยืนเร็ว
เอามาลาให้มันนะ
มาละ มาละอะไรเนี่ย <laughs> นู่นนู่นมันหิวเหยื่อแล้วเนี่ย นู่น เดี๋ยวเขาจะให้อาหารให้ดูนะ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งหรืออีกประมาณ5 นาทีครับเขาจะให้อาหารให้ดูครับ โอ้ครับ
นู่นเห็นไหม
หิวเหยื่อแล้วครับตัว ตอนนี้ก็เดินไปเดินมาครับ
ตัวมีงา
ตัวข้างบนก็มีตัวนึงครับโอ้โห
ไงนะวะ พี่ดิเหรอ
มันคือจ่อยนะครับเสือทำไมมัน สงสัยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมันเลยจ่อย
แล้วมันเดินวนหาเหยื่อ
<laughs> มันเดินมันไม่ได้ออกกำลังกายมันเลยมันเดินไปเดินมา
ไม่ได้ออกกำลังกายกระโดด
ตอนนี้ก็ไฮยีน่าครับ ไฮยีน่าหิวเหยื่อครับ มันอายคนครับหลบต้นไม้ครับตอนนี้ครับ พอมาไม่เห็นร้องเมื่อกี้ร้องอย่างดังเลยรีบมาดู ตอนนี้เราให้อาหารนะครับ มาแล้วครับ เสือดาวครับ มาอยู่ในร่มตรงนี้ดิ ตอนนี้คือการให้อาหารสุนัขการให้อาหารเสือนะครับ เฮ้ย ช่วยสาวช่วยเองครับหิวครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจังจะไปให้น้องขึ้นดูด้วย อย่าไปให้น้องขึ้นดูด้วย กระจังอย่าไปหน่อยนึงให้น้องขึ้นดูด้วยอย่าไป โอ้ฟิน เออ เห็นไหม เฮ้ยว่ายน้ำเว้ยเสือว่ายน้ำเว้ย โอ้โห สั่งได้นะครับ นี่ นี่ดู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 ลุงกระจายอีกแล้ว โอ้โหแย่งกันตัวไหนได้ครับ
พ่อ เฮ้ยโดนนู้นได้
เฮ้ยอย่ายื่นหัวไปงั้นโบไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเลยครับ สำลักน้ำนะครับเสือ
แล้วว่า
โอ้ เสร็จภารกิจแล้วเด็กๆอ้าวอำลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว วันนี้สนุกไหมครับได้ ไปที่ไหนมานะ สวนสัตว์ที่ไหน
ที่นี่
ที่สวนสัตว์โคราช อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับเร็ว จังจังจัง สวัสดีค่ะอ้าวขอบคุณครับทีมงาน
ที่งานหลังกันยัง
ครับผมครับทีมงานขยอขยแยครับสวนสัตว์โคราชครับ ครับไปขึ้นพรานหม่องขึ้นรถ กลับบ้าน ไป ไปโบขึ้นรถเร็ว
พ่อไปซื้อของเล่นที่ร้านพอด้วย
เออไปขึ้นรถ ไป บ๊ายบายครับสวนสัตว์โคราชเดี๋ยวมาใหม่นะ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของที่ต้องกมอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่